สวัสดีค่ะ วันนี้หนูไปโรงเรียน แล้วก็พี่ชายหนู กินข้าวอยู่ค่ะ
เหรอคะ แล้วเดี๋ยวหนูไปยังไงคะ
พ่อไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่ารถบัสมาส่งค่ะ
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวรถมารับสิลูก
เดี๋ยวรถมารับค่ะ
เนาะแล้ววันนี้อย่าทำกิฟต์แบบนี้ตกหายนะคะ
ค่ะ
อืมพี่ตอมก็เอาอะไรมาเล่นด้วยในรถอ่ะ
ถ้าตก ปิกาจูกับกระต่าย
หนูก็เล่นด้วยกับพี่ตอมเหรอคะ
ค่ะ
น่ารักเนาะสองตัวเลยเหรอคะ เอามาทุกวันเลยเหรอ อ๋อแล้วเยลินไม่ติดตุ๊กตาบ้างเหรอคะ
คุณครูไม่ให้เอาไป
ว้าคุณครูอะไรคะ
ปิกาจู
กิฟไม่ให้เอาไป ยืนตรงนี้หน่อย
นี่นะคะเป็นบ้านพี่ตะวันนะคะ
พี่ตะวันยังไม่ออกเลย เช้ามากตอนนี้
เช้าที่สุดในโลกเลยอะค่ะ
ค่ะ
นั่นไง
คุณปู่ เยลินจ๋าอยู่นิ่งๆ
นี่เลย
ตอนนี้อยู่ชั้นอะไร K3 เนาะ เดี๋ยวจะย้ายไปโรงเรียนอะไรนะคะ
K3HM วารีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย